สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพระใหญ่ สวัสดีวันมาฆบูชา มาฆฤกษ์นะคะ ฤกษ์มหามงคลนะคะ ในความเชื่อของการเชื่อเรื่องฤกษ์ยามนะคะ แต่ว่าฤกษ์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือฤกษ์ที่เป็นมงคลแล้วเรานำมาเป็นแรงกระตุ้นทำให้เราทำสิ่งที่มงคลด้วยตัวนั้นเอง ด้วยตัวเราเองนะคะ ตัววันเนี่ยยังไม่มงคลเท่ากับใจของเราที่มันทำสิ่งที่เป็นมงคล ไม่ชอบใครอยู่ เกลียดใครอยู่ วุ่นวายใจเรื่องอะไรอยู่ เครียดเรื่องอะไรอยู่ ใจมันขุ่นมัวเรื่องอะไรอยู่นะคะ พยายามนะคะขจัดออกไป นั่นแหละมันก็จะเป็นความมงคลแล้ว ความมงคลคือความเห็นถูก ความมงคลคือการรักษาใจให้สงบ แล้วก็ ตัดสิ่งที่เป็นอกุศลรุมเร้าจิตใจนะคะ วังวนวนเวียนคิดแต่เรื่องความไม่ดีของคนอื่นเนี่ยนะคะ เขาไม่ดีกับเราแค่แป๊บเดียวนะคะ แต่เราอะคิดถึงสิ่งที่ไม่ดีนั้นๆอะย้ำแล้วย้ำอีกในจิตใจเรา นั่นแหละเราก็เก็บกักความไม่ดีไว้นะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องอะไรที่มันแย่ๆอยู่นะคะ คนไม่ดีหรือว่าสิ่งดวงชะตาไม่ดีอะไรต่างๆนานาที่มันยังอยู่ในจิตใจเรานะคะ นั่นแหละอารมณ์ลบทั้งหลายเนี่ยขจัดมันออกไปเลยนะคะ ถือว่าทำกุศลอันยิ่งใหญ่ในวันนี้ แล้วก็พี่มิ้นว่า เชิญชวนร่วมบุญอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันดีนะคะ วันที่นะคะเป็นโอกาสที่เราจะได้ทำสิ่งที่ดีที่เป็นมงคลทั้งหลายแหละนะคะ สิ่งหนึ่งเลยที่พี่มิ้นอยากเชิญชวนลูกหลานเสด็จพ่อที่ติดตามธรรมะเสด็จพ่อมานะคะ คือการร่วมบุญกับเสด็จพ่อนะคะ การร่วมบุญกับเสด็จพ่อนะคะ เราจะได้บุญกุศลอันยิ่งใหญ่เป็นการสร้างเหตุปัจจัยกับเสด็จพ่อ และเหล่าคณะสัมมาเทวดานะคะ ที่เป็นทั้งมีเทวดาอริยบุคคลด้วย แล้วก็เทวดาที่ปฏิบัติธรรมอยู่บนเทวสภานะคะ เราจะได้มีเหตุปัจจัยนะคะ ต่อให้ถ้าเรายังไม่บรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้นะคะ เราจะได้มีเหตุที่จะได้ไปเรียนธรรมะต่อกับท่านนะคะ ไปอยู่ในเขตแดน ไปเกิดในสังกัดของเทวดาที่มีธรรม เราจะได้ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้ไปต้องไปเจอพวกอสูรหรือไปเจอพวกเทวดาเกเร หรือเทวดาที่มีมิจฉาทิฏฐิที่ มีแต่เรื่องของกามคุณนะคะ ลุ่มหลงในรูปเสียงกลิ่นรสอะไรไปตามอัตภาพของเทวดาที่ติดสุขนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่กับเทวดาที่มีธรรมเนี่ยจะได้คอยเตือนเราให้ปฏิบัติธรรมนะคะ เพราะท่านมีเหมือนกับเป็นโรงเรียนเทวสภา มีการสอนธรรมะอยู่ข้างบนนะคะ แบบนี้นะคะ จะได้เป็นเหตุปัจจัยนะคะ เป็นการร่วมบุญกับท่านด้วย นะคะ การร่วมบุญกับท่านเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดใจเราบริสุทธิ์มากเนี่ยจะยิ่งส่งผลภายในชาตินี้นะคะ ชาตินี้เนี่ยท่านก็จะช่วยเหลือเรานะคะ ตามเหตุปัจจัยเลยนะคะ ท่านก็จะดูซิว่าเราเดือดร้อนเรื่องอะไร ตอนนี้ท่านช่วยได้ไหมถ้าช่วยไม่ได้ท่านก็จะพยายามช่วยต่อในเรื่องหน้าอะไรแบบนี้เนี่ยคือการช่วยเหลือของเทวดานะคะ แต่ว่าช่วยอย่างมากที่สุดนะก็คือการเตือนสติเรานะคะ เตือน เตือนเรานะคะให้ปฏิบัติธรรมเตือนเราให้มีบุญกุศลแล้วก็ไม่ทอดทิ้งเรานะคะแล้วก็ให้อภัยเรานะคะเวลาที่เราแบบจิตตกท้อแท้หรืออะไรนะคะประชดประชันท่านแต่อย่าประชดบ่อยนะคะถ้าประชดบ่อยแง่งอนบ่อยแล้วก็ก้าวร้าวอย่างเงี้ยท่านจำเป็นต้องออกห่างเพื่อไม่ให้เราสร้างอกุศลกับท่านนะคะดังนั้นน่ะอยากจะรักษาเทวดาดีๆไว้จะต้องรักษาใจให้มีกุศลนะคะมาเชิญชวนบูชากันนะคะจะเป็นบูชาบ่วงนาคบาทก็ได้นะคะ599 บาทนะคะกำไลนะคะกับแหวนนะคะเรียกทรัพย์นะคะยานบารมีพ่อปู่ศรีสุโธด้วยนะคะกำไลบูชา 2,299 แหวนบูชา 1,599 หรือใครพอมีกำลังนะคะให้บูชาเป็นอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะจะมีแรงพละกำลังที่ท่านให้ได้มากกว่านะคะเนี่ยถ้าเกิดเป็นในรูปแบบอัญมณีนะคะนี่สีม่วงนะคะเมธิตยาวีเพชรเมธิตยาวีชื่อนี้พระนามนี้เป็นแต่เพชรสีม่วงของอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเท่านั้นไม่ได้รวมไปถึงเพชรพญานาคอย่างอื่นนะคะของเรานะคะอัญมณีของเราเนี่ยนะคะเป็นอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วคือได้มาจากเทวดานะคะได้มาจากเทวดาได้อะไรมานะคะถ้าสีดินน้ำลมไฟได้มาจากเมืองมนุษย์นะคะแต่ว่าตัวพลังงานนั่นเองที่ได้มาจากเทวดานะคะเทวดาก็คือเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวานั่นเองซึ่งเป็นครูสอนธรรมะกับเรานะคะพลังแรงอิทธิคุณฤทธิคุณนะคะมีมากมายมหาศาลนะคะแต่การส่งผลขึ้นอยู่กับหลักเหตุปัจจัยการส่งผลขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเจ้าของด้วยนะคะถ้าเกิดเรามีกรรมมากอย่างเงี้ยนะคะจะให้ท่านช่วยดลบันดาลได้มากอะไรอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็เป็นไปไม่ได้แต่ท่านก็จะพยายามช่วยอย่างอื่นเช่นการคุ้มครองนะคะแคล้วคลาดปลอดภัย และท่านก็ไม่ได้ไม่หยุดเฉยๆหรอกนะคะท่านจะจับจังหวะช่วยเราได้ตอนไหน นะคะท่านช่วยเราแน่นอนทวีโชคทวีลาภให้เราแน่นอนนะคะตรงเนี้ยนะคะเป็นสิ่งที่นะคะผู้บูชาหลายท่านก็เกิดประสบการณ์ที่ดีนะคะเกิดสิ่งอัศจรรย์ที่ดีได้เงินได้งานอะไรมากมายนะคะความเจริญก้าวหน้าทางโลกและทางธรรมแล้วก็รู้สึกใจร่มเย็นมากขึ้นรู้สึกมีอะไรมาเตือนสติเรานะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะเราต้องบูชาพลังงานของเทวดาไว้นะคะท่านมีอะไรท่านจะได้ช่วยเราเชื่อมเราได้มากขึ้นเพราะจิตใจของเราเนี่ยเต็มไปด้วยกิเลสตัณหาเต็มไปด้วยภาวะความเครียดความคิดมากมายนะคะทำให้กระแสจิตไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับเทวดาได้แต่ถ้าเรามีแบบพลังงานของท่านไว้อยู่อย่างเงี้ยมันเป็นสื่อเชื่อมเนาะทำให้แบบท่านเชื่อมมากับท่านเชื่อมมาติดต่อสื่อสารมาดลจิตดลใจของเราได้มากขึ้น นะคะตรงนี้ก็บูชากันได้หรือจะบูชาเหรียญท้าวสมุทรเทวาเทวีก็ได้นะคะมีให้บูชาที่นี่ที่เดียว799 บาทหรือพยัญนะคะ399 บาทนะคะแต่ถ้าใครมีกำลังอยากให้เปิดทยอยบูชาอัญมณีก็ได้นะคะถ้าเกิดเราแบบกำลังทรัพย์ไม่พอก็เปิดทยอยมาทยอยครบส่งท่านให้นะคะเป็นการสะสมร่วมบุญกับท่านด้วยเพราะปัจจัยส่วนหนึ่งเป็นปัจจัยของเทวดาเทวดาจะได้มีทรัพย์นะคะท่านเสด็จพ่อแล้วก็เหล่าคณะสัมมาเทวดาพ่อปู่นะคะจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเบ็ดของท่านเองนะคะแล้วก็ไม่ใช่ว่า พ่ออยากทำบุญนี้นะคะพ่ออยากทำบุญนี้พ่ออยากถวายสังฆทานนะคะมาบูชาอันนี้ของพ่อหน่อยพ่อจะเอาเงินไปถวายสังฆทานอันนี้มันเป็นบุญที่มีการวางแผนแต่บุญชนิดที่จะทำให้เทวดา ได้อิทธิฤทธิ์เยอะที่สุดคือบุญที่ปุบปับ บุญที่ปุบปับคือแปลว่าต้องมีทรัพย์เลย มีทรัพย์ทันทีเนี่ยแปลว่าเราบูชาอัญมณีเนี่ยบูชาไปเถอะ โดยที่ไม่ต้องรู้หรอกว่าท่านจะทำบุญอะไร แต่ท่านทำบุญแน่นอน นะคะ แต่เราจะทำให้ท่านมีทรัพย์ในเมืองมนุษย์พร้อมนะคะที่จะทำบุญปุบปับท่านมีทรัพย์แล้วนะคะ ไปเห็นบุญนั้นเห็นบุญนี้เอาท่านใช้พี่มิ้นบอกไปทำบุญนั้นทันทีอย่างเงี้ยนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้นท่านได้ทำบุญปุบปับ บุญปุบปับเนี่ยจะทำให้สำเร็จเป็นอิทธิฤทธิ์ฉับพลันทันทีกับเทวดานะคะ มันแบบเป็นบุญอัศจรรย์เนี่ยจะเห็นว่าคนในสมัยพุทธกาลนะคะ บุญอะไรที่ปุบปับได้ทำโดยไม่ทันตั้งตัวนะคะทำทันทีพร้อมที่จะทำทันทีอย่างเงี้ยนะคะ จะเป็นบุญที่ อัศจรรย์มากและจะทำให้ได้โชคลาภลอยด้วย จะทำให้ได้โชคลาภอันอัศจรรย์แบบปุบปับทันทีนะคะ เราต้องการสิ่งนี้นะคะ ถ้าต้องการสิ่งนี้ ถ้าต้องการโชคลาภปุบปับก็ต้องทำบุญปุบปับ และทำบุญปุบปับกับเทวดา ให้เทวดาได้ทำบุญปุบปับเนี่ยแหละนะคะ มันเป็นเหตุโดยตรงนะคะ ที่จะทำให้เรามีโชคลาภอันอัศจรรย์เข้ามาได้นะคะ มันเป็นเรื่องของความสมเหตุสมผลนะเราทำอะไรเราได้อย่างนั้น เราทำบุญปุบปับเราได้บุญปุบปับ เราทำบุญกับเทวดานะคะ ตัดสินใจฉับพลันทันที เห็นแล้วต้องชะตา เห็นแล้วต้องชะตา เอ้ย ตัดสินใจทันทีนะคะ มันก็เราจะผ่อนมือถืออะไม่คิดหน้าคิดหลังเลยนะคะ บางทีก็แบบว่าเอาวางดาวไปก่อนนะคะ วางดาวไปก่อนเนี่ย อันเนี้ยก็เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าเกิดเห็นแล้วต้องชะตา เฮ้ย ไม่ลังเลเลยนะคะ ได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อด้วยนะคะ เปิดบูชามาก่อนนะคะ วันเนี้ยวันดีนะคะ เปิดบูชากันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยทยอยครบส่งท่านให้ทยอยครบก็ส่งท่านให้นะคะ หรือใครเปิดทยอยอยู่แล้วก็แนะนำนะคะ ให้ปลดหนี้ตัวเองจากเทวดานะคะ การติดท่านอยู่ก็เป็นการติดหนี้เทวดา เรายิ่งปลดล็อก ปลดล็อกก็คือโปะหนี้เทวดา โปะค่าครูเนี่ยนะคะ จะทำให้พลังงานปลดล็อกสู่เรามากยิ่งขึ้น แล้วท่านก็จะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีในวันมาฆะฤกษ์วันนี้ด้วยนะคะ ไม่ต้องห่วงบุญเต็มมากมายนะคะ ท่านทำบุญเก่ง ท่านทำบุญเก่งกันมากๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมีเรื่องน่าปิติให้ทุกคนได้ติดตามก็ติดตามในเพจได้เลยนะคะ เป็นบุญที่อัศจรรย์แล้วก็เป็นกราบในพระบารมีของเสด็จพ่อองค์อินและก็เสด็จพ่อองค์เพชรมากๆนะคะ ก็ นะคะก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะคะ ก็เป็นเรื่องน่าปิติใจนะคะ ดังนั้นเชิญชวนเนาะบูชากันได้นะคะ ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้อัญมณีที่มีพลังดีๆจากเสด็จพ่อด้วย ได้ร่วมบุญกับเสด็จพ่อด้วย ได้สร้างบุญปุบปับให้กับตัวเองแล้วก็เสด็จพ่อด้วย ถ้าเราตัดสินใจปุบปับนะ ถ้าละล้าละลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โชคลาภมันก็จะละล้าละลัง แต่ถ้าเกิดตัดสินใจทันทีเฮ้ยได้แน่นอนนะคะ เราเชื่อมั่นนะคะ เราทำได้อย่างเงี้ยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเอื้ออำนวยให้เราทำได้ ให้เราสามารถโปะค่าครูได้สำเร็จเองนะคะ ก็จึงขอฝากไว้ด้วยบูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้ววันนี้เชิญชวนกันเยอะๆนะคะ มาเปิดบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อเพื่อร่วมบุญกับเสด็จพ่อแล้วก็พ่อปู่แม่ย่ากันเยอะๆค่ะ สวัสดีค่ะ